วันทา มิ ภันเต สัพพัง อปะรา
ทังขมาทะเม ภันเต มายาคาตา ปุญญังไมหามินา อนุโมทิสัพ พังสามีนาคาตา ปุญญังไมหังคาสัพ พังสาธุ สาธุ สาธุ อานะโมทามิ
อาปุจฉามา พาหุจิจา มายัง พาหุกรณียา ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ พวงข้า ทั้งหลายจะขอลา ขอกราบก้มวันทา กลับคืนสู่บ้านตน พอจิตอื่นทำงานก็มากมี ขอกราบน้อมอัญชุลีให้พระสงฆ์จงเจริญ
ยะตถานิตุมเหกรังมัญญาธา
สาธุภันเต สาธุเด้อข้าพเจ้ามาทำบุญทำทานมื้อนี้ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์2462 นะคะ